สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณีขออนุมัติเฉลี่ยภาษีซื้อ จากการก่อสร้างอาคารตามส่วนของรายได้ ตามเลขที่หนังสือ 0702/พ/5430 ลงวันที่ 14 สิงหาคม 2562 ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยมาตรา 82/6 และมาตรา 82/3 แห่งประมวลรัษฎากร ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ กรณีขออนุมัติเฉลี่ยภาษีซื้อ จากการก่อสร้างอาคารตามส่วนของรายได้ โดยมีข้อเท็จจริงสรุปได้ดังนี้ 1. บริษัทประกอบกิจการขายสินค้า อุปโภค บริโภค ตลอดจนให้ใช้บริการพื้นที่ และให้เช่าพื้นที่แก่ร้านค้า บริษัทเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ประกอบกิจการทั้งประเภทที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และประเภทที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 2. บริษัทได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเพิ่มขึ้น2สาขา เพื่อใช้ในการประกอบกิจการของบริษัท ซึ่งมีทั้งกิจการประเภทที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และประเภทที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 3. บริษัทมิได้ยื่นแบบแจ้งรายการประมาณการการใช้พื้นที่อาคารตามแบบภพ 05.1 เนื่องจากไม่สามารถประมาณการการใช้พื้นที่อาคารได้ว่าพื้นที่ส่วนใดใช้สำหรับกิจการประเภทที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และพื้นที่ส่วนใดใช้สำหรับกิจการประเภทที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะมีพื้นที่ที่ให้ใช้บริการและพื้นที่ให้เช่าแก่ร้านค้าผสมกันในแต่ละชั้น จึงไม่สามารถแยกการใช้พื้นที่ดังกล่าวออกจากกันได้ บริษัทจึงขออนุมัติเฉลี่ยภาษีซื้อจากการก่อสร้างอาคารตามส่วนของรายได้ของปีที่ผ่านมาสรรพากรมีแนววินิจฉัยดังนี้ครับ กรณีที่บริษัทได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเพิ่มขึ้นจำนวน2สาขา เพื่อใช้ในการประกอบกิจการของบริษัท ซึ่งมีทั้งกิจการประเภทที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และกิจการประเภทที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม บริษัทต้องเฉลี่ยภาษีซื้อที่เกิดจากการก่อสร้างอาคารตามส่วนของประมาณการการใช้พื้นที่อาคารตามมาตรา 82/6 แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับข้อ 5 ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ 29 ลงวันที่ 9 มีนาคม 2535 แต่โดยที่บริษัทไม่สามารถประมาณการการใช้พื้นที่อาคารได้ว่าพื้นที่ส่วนใดใช้สำหรับกิจการประเภทที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และส่วนใดใช้สำหรับกิจการประเภทที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ทำให้บริษัทไม่สามารถเฉลี่ยภาษีซื้อตามส่วนของประมาณการการใช้พื้นที่อาคารตามข้อ 5 ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับดังกล่าวได้ จึงอนุมัติให้บริษัทเฉลี่ยภาษีซื้อตามส่วนของรายได้ของปีที่ผ่านมาของกิจการ และให้นำภาษีซื้อส่วนที่เฉลี่ยได้ตามส่วนของกิจการประเภทที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ไปหักออกจากภาษีขายในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมาตรา 82/3 และมาตรา 82/6 แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับข้อ 2 และข้อ 7 ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ 29 ลงวันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2535